สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกะนะคะเยลลี่ห้าตัวนะคะในเซเว่นกันนะคะ จะมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะซูชิแซลมอนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีตัวที่สองก็จะเป็นเซตซูชิแบบนี้นะคะเพื่อนๆแบบนี้เลย ตัวที่สามนะคะจะเป็นตัวนี้เลยค่ะเกมมี่ตีนไก่นะคะเพื่อนๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกะทีละตัวกันนะคะ แล้วตัวนี้ค่ะเป็นเจลลี่แบร์นะคะ เป็นแกมมี่นะคะ เป็นเยลลี่นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะฟุตตี้ทวิตนะคะ เป็นเยลลี่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เราจะแกะทั้งหมดห้าตัว แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตัวแรกกันเลยนะคะ นี่เป็นซูชิแซลมอนนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวไปเราไปดูกันนะคะว่าข้างในของเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ ของเขาจะเป็นแซลมอนนะคะ ซองก็จะเป็นสีส้มเลยนะคะเพื่อนๆแบบออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นซูชิ เป็นหน้าตาเป็นซูชิแบบนี้เลยค่ะ นี่ เป็นแซลมอนนะคะนะคะ ตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นเซตซูชินะคะ แบบนี้เลยค่ะ ว้าว ในเซตของเขาก็จะมีแบบเอ่อเยลลี่นะคะ หลากหลายรูปหน้ามากเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไข่หวานนะคะ อันนี้ไข่หวาน อันนี้เป็นไข่แซลมอนนะคะ อันนี้น่า น่าจะเป็นหน้าไข่ทั่วไปนะคะ แซลมอนค่ะเพื่อนๆแบบนี้เนาะ นี่ หน้าข้าวปั้นนะ นี่เขาก็จะมีช้อนมาให้ด้วยนะคะ ตัวต่อมานะคะ เป็นอ่าแกมมี่ตีนไก่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ออกมา เขาก็จะเป็นแบบรูปตีนไก่เลยนะคะ เพื่อนๆแบบนี้เลย เหนียวเหนียวหนึบหนึบยืดยืดแบบนี้เลยนะคะ นี่ ต่อมานะคะ ตัวที่สี่นะคะ ก็จะเป็นอ่าเยลลี่หมีนะคะ นี่เจลลี่แบร์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ น่ารักมากเลยค่ะ ก็จะเป็นรูปอ่ารูปหมีนะคะ นี่ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นอ่าฟุตตี้ทวิตนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นเยลลี่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นแบบเส้นๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ให้เราแบบถักนะคะ ถักหรือว่าม้วน ม้วนอะไรแบบนี้นะคะ จะได้แบบทำให้ดูน่ากินมากขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็ทำเป็นเส้นๆม้วนๆถักเปียอะไรก็ว่ากันไปนะคะ นี่ เราก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อยู่ในในกรอบนะคะ ในกลมๆเนาะ เราจะเราจะได้กินง่ายขึ้นนะคะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเยลลี่ห้าตัวนะคะ ที่เราแกะในเซเว่นค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลยค่ะ ใครเคยกินตอนไหนบ้าง คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่คือการเยลลี่ห้าแบบนะคะในเซเว่น ใครเคยกินอันไหนแล้ว คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อืม อืม เราจะกินเซตซูชิกันค่ะ